สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา ป้าพี่น้องมืดมาอีกแล้วมืดฝนมาอีกแล้ว ฝนก็ตกดีดีสี่หามือติดกันแล้วเนาะ ตกดีขนาดเลย ขวบเก่า5-6 โมงแรง ฝนก็น่าสิมา มัดกางามๆพี่น้องเอ้ยลงโลกกายามแรงฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มัดกา พอดีอุ่ม งามๆเลย ช่วงนี้ก็ยังดำไห้ดำหน้าอีกหน่อยก็เปลี่ยนฤดูกาล เก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ ชมเขาเขียวงาม มัดกะฮะ ใครแต่บ่แดดมื้อนี้ คันแดดนะพอแห้ง โอ้บ่ดาวเพิ่นมัดเองเพิ่น นี่มัดกาบ่ดาว แต่จังมัดแต่น้องมื้อนี้ <laughs> จนได้ถอดหมวกก็คันมันแดดนะบ่ป้าดเถอะแต่ใครแต่บ่ได้แดด บักซีดาพี่น้องบักซีดาน้อยเอาเก็บมา ปีนต้นบักซีดากลางไร่นา
สวัสดีพี่น้อง ตกกายยามแลง อากาศดีมั้ย
อากาศดีคืออะไร
เสียแต่บ่มีลม ตอนนั้นก็ฝนมาดอกตอนนั้นก็มีน้ำ
โอ้ยค่ะ จักหน่อยก็มีน้ำแม่น บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มืดฝนมาแล้วเด้อ เบิ่งว่าดาวเพิ่นได้จักมัด2 4 6ได้11มัด นี่ มัดเอาเองได้
อะไรเองไม่เว้ย
<laughs> เฮ็ดได้มัดน้อยก็เฮ็ดมัดน้อยบ่ เฮ็ดได้มัดใหญ่ก็เฮ็ดมัดใหญ่
บ่ได้ยาก
เสียที่แต่กามันหยาบ โอ้ผู้สาวเวียดบ่น่ะปูนเตะกาบุ้มบุ้มอยู่ เก่งเด้อนี่หน่อยกะ แล้วสาวเป็นอะไร
น้องกะหยา
<laughs> กาหยาบ
เจ็บแอวเด้อ
เจ็บแอวเด้
น้อง
โดย
กล้ากันยาวกันแล้ว ลกเท่าละเส้น เพื่อจะได้ดึง
เพื่อจะได้เนาะ มัดหนึ่ง มัดหนึ่ง บ่แม่นของง่าย
ดินมันเป็น มันเหนียวบ่ มันจูบ
ถ้าบ่มีละสาวซอยนี่แฮงพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วหน้าก็ได้
ฝนมาแล้ว
เอ้ย สาธุ
<laughs>
แน่ ลมมาแล้วน้องนัด ลมมาเลย เพิ่นเปิดแอร์แล้ว เด้ <laughs> มัดกาใช่ยกพี่น้องเบิ่งแหน่ ไปเบิ่งตาเทิงนำน้องนัด เออ มันแดงๆ เนาะ
มันคือพุย มันเป็นหยัง
ละสาวเมาให้เบิด แต่บ่อนนี้มันถี่แน่ก็ไคแน่อยู่ บ่อนใดมันห่างๆ ติ
ต้นนี้แต่ออกยาก
เออ มันเป็นตุกลุก มันเป็นตุกลุกเนาะ บ่อนนั้นอันมันอยากจมโพดไปจ้ะ เสียงลมมาเลยพี่น้องเอ้ย เปิด
ไปผัดอยู่ต้นไม้ ต้นไม้
<laughs>
โอ้ย
ว่านี่ก็นั่นนี่แหละ ลมพัดอื้อๆ ไปก่อน ตกน้ำดัง
เดี๋ยวเบิ่งน้องนัดกับพ่อเพิ่นลกกาพี่น้องไปเลย นี่เพิ่นเปิดพัดลม เปิดปิดแอร์ ปิดอันไฟนำบัดนี้
เปิดแอร์
ไคแน่อยู่บัดนี้เนาะ อะไร มันก็ลกม่วนอยู่ ไปเบิ่งน้องนัดลกกาก่อนป้าลุง เห็นได้น้องนัด หยาบคือนางงัวบ่ ทางนี้ยากๆ แน่พี่น้อง มันลกยากตานี่ แล้วก็มันบ่ค่อยงาม ก็เลยลกตาเทิงลองเบิ่ง ได้จักมัดแล้ว ใช้กล่องก้าของน้องนัดเด้ ป๊าดโธ่ เทวดาเปิดแอร์แล้วบัดนี้ <laughs> ยิ้มหวาน สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เออ ใช้กล่องก้าของน้องนัดเด้ โอ้ สิได้มัดหนึ่งเลยตัวนี้ กล่องก้าของน้องนัด ซอยกันพี่น้องเอ้ย ฉันก็บ่ได้กล้าดำมื้ออื่น คันได้กล้าดำมันก็สิแล้วไวอยู่ ทางนี้เป็นอะไร <laughs> อีแม่คืออยู่แจ้นี่
แจไผแจมัน
เลือกลกบ่อนมันพลอยเลยได้นี่บ่
เมื่อยโลหอบให้หน้าเลย จังว่านะ โอ้ ลกกาหญ้าพี่น้องเอ้ย
ได้ก็สู้ๆ
มาลกกา โดย นำกันเด้อ
ลกกายามแลงๆ
เมื่อยแห้งเลย
เมื่อยยังดึงกาได้บ่แม่นหยังเลย
เออบ่ได้เมื่อยอีหยังเลย
ดึงจน
เมื่อเทือเมื่อแห้งยำดึงก้า
เออน้องนัดเฮ็ดแล้วบัดนี้
อืม
เออมัน
เบิ่งในเจ้าสู
พูน
ดึงจนเจ็บเบิดแอว
นี่เพิ่นเปิดพัดลมให้แน่ใครแน่
ใช้แน่บดให้แบบนี้นะตะกี้แห้ง
อือ ตะกี้ลงมาน่ะเนาะปุ้
คน
ย แดด พออยู่ติแม่
กบมันให้ได้มากเจอให้นี่อีก
<laughs> ทางนั้นน่ะมันเตะออกยากมันอุ้มหลุมอุ้มหลุมอยู่ในแจ๋น่ะ ไม่ได้เออมันยากหลายก็บ่ลกก็ได้มันเตะยากอะ
ไปกล้าดำจะบอก
อืมคันลกกาได้มันก็ไปไวเนาะ
มันก็ได้ดำเนี่ยมันยากแต่น้ำโลกกานี่เมื่อยเลยกา
เจอวันใดมันลกค่อยๆก็ใครแน่อยู่
ก็มาหาเบิ่งหมองมันดี
ตะกี้ตอนระบาดใหม่ๆน่ะคือมันสิบ่อันไหนได้พี่น้อง คือมันสิบ่ทีนี่พอมันบัดมันขึ้นมันใหญ่ก็ที่เติบมันก็ส่ำนี้แหละ
กานะงามอยู่กานะคือว่าโอ้ลูกยาก
ใครกว่าปีกายอยู่เนาะ
เป็นกีบเป็นอะไรอยู่
ปีกายได้ไปเอากาเขาบ่แม่นบ่
ติดขี้ดิน เออเอากาทั้ง แม่เลี้ยนแน่
อือ
แต่กระตุนแน่
แม่นเอาไปตกอยู่เทิงเนาะ
ของเขาก็หมดเป็นร้อยสองร้อยเขาจะเอาของเขา มาดำเลยเป็นไปคอนา
บอกเทวดาอันเปิดพัดลมแห้งๆแน่ว่าสิ <laughs> ได้ไหม หน้าขาวเปิ้นเวินอยู่ทงหน้าขาวกว่าหมู่เลย คันหน้าอยู่ใกล้เอาน้องเนยมาลกน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าระยะทางกับสภาพ
คอยหนัก
ถนนหนทาง เพื่อสิมาฮอดหลายหมู่บ้าน
ลกมัน
อืม
อยากแล้วผลอาหารน้อยนึง
เออเหลือหน่อยหนึ่ง มันลกยากกับบ่ลกติมันเป็นก้อนอุ้มหลุมอุ้มหลุมแล้วกะ อืม โอ้ยใครแน่
จักตอบอยู่นะ
จะตกอยู่ไหนนะ กระสา
จักตอน
อยากได้ยาวจักเอายาว อันนี้พายพี่น้องนำน้องปล่อยปลาอยู่แปดทง แต่วันไปเบิดแล้วบ่จักแล้วว่านำมา
ไปเบิดแล้วก่อน
เอา
เลาะกินเขา
หักง่ายหักง่ายไว้ปานน้องแบบนี้นะน้ำแบบนี้นั่น 3-4 เดือนกับ ตัวใหญ่แล้วพอปีงแล้ว ปีงกับตำหุ่งแล้ว หักข้าวขยะอยู่ ยังบ่พอมัด มันสิได้จักมัดเนาะบ่ดาว โอ้พี่น้องเอ้ยสภาพอากาศ ครึ้มครึ้มมื้อนี้ เบิ่งวิว วิวดีขนาด
เทวดาใจดีแท้
เทวดาใจดีขนาดเนาะน้องนัด
กินต้มไก่ ใจดี
เปิดลมพัดวีวีเลย พอแล้วบ่ได้ห้องพื้นก็เลยมันบ่งามนี่พายนี่ก็เราห้องพื้นมันสิงาม น้ำน้องก็เป็นตาเหลนอยู่แต่ว่าย่านปีง <laughs> พี่น้องเอ้ย ย่านปีงไรกลัว นี่น้อง
มัดเอง
มัดเอง
ได้จักมัดเลย 2 4 6 8 10 14 มัดเลยเด้อ
อ้าวสิฮอดเช้าแล้วสิได้เมื่อแหละ นี่บอลนี่กีบงามมาลิคันสิถิ่มก็เสียดายพี่น้องลูกกะนะ ถ้าเช้าหาก็ได้สองมัด <laughs> มัดเอาเองค่ะจ้ะ กองกะเจ้าผู้เดียวบ่
ได้จังหมัดแล้ว
ช่วยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขาทั่ว
เฮาก็มัดอยู่แจ้นะเฮาก็มัดแล้ว30 32โอ้ย33มัด ได้33มัด แล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สาวมัดกลางงามบ่ได้งามของเฮาของเฮาหรอโอ้ย บ่อยากงามปานใดกระทอบอยู่หั่นแหละ พอดีใส่ซองใส่ซอง พี่น้องว่าใส่จักสามเด้อว่าซั่น บ่พี่น้องมันบ่ มีกระปู
ลกไก่ยาก แต่ต้นเดียวผม
<laughs> กามัน <laughs> ลกยากแน่ถ้าไปใส่สามกับมันกามันหยาบเนาะ กับอีกอย่างหนึ่งหน้าทงบ้านมันบ่มีกระปู กระปูบ่หลาย มีอยู่กับน้ำโตสองโตบ่ค่อยกัด คันฝนเป็นใจก็อยู่เบิดบ่ตายง่ายเขาน้ำหาก็ได้สามมัดสาว
ง่ายดอกนะ ง่าย
มือก็จะซอกเลยสองขา
บ่ใส่ถุงมือ ถุงมือขาด
โอ้ใช่แล้ว
เปิดแอร์
จะ ส่งเศร้าหน้า มันจะไปใส่ไปเดินหาง
จะไปเดินห้างก็สิแม่เบิ่งเจ้าแหล้ว
ปกติแหกคนละขาเราได้ไปเดินหางใส่แต่ขามันเอวมันบ่ต้องใส่
คือสิพอให้เบิ่งเจ้าลกที่จริงน่ะยาก แต่ว่าแฮงเนาะแฮงผู้ชายกับ แฮงผู้หญิงมันก็ผู้ชายสิแฮงหลายกว่า แต่เอาอีหลีได้คันให้ผู้หญิงลกนี่ ผู้ชายบ่สู้แม่หญิงได้ แม่หญิงสิไว
ผู้หญิงเขาผัดลกเรื่อยๆเขาบ่ได้หยุดเด้
ไวกว่า
ลกช้าแต่ว่าเขาก็บ่ได้หยุดให้ไปเรื่อยๆเทิงลกเทิงหมัด ส่วนหลายผู้ชายเขาบ่หมัดเขามีแต่ลกซื่อๆ
บ่ส่วนหลายผู้ชายสิดำแล้วก็คาดไถไปแนวนั้นเนาะ บ่ค่อยมาลกกาปานใด
หมัดก็หมัดคาดก็คาดไถก็ไถ ทุกอย่าง
ได้เบิดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายว่า
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ลกกาก็ได้
แม่เขาไปว่า
ฮะ
เอซีน่ะเขากล้าเขาไปว่า
<laughs> FC ได้ละสาวเบิ่งเบิด <laughs>
ก็ยากเป็นอัน
อยากหัว
เป็นคุณทศพลนะเด้เป็นผู้ชายเป็นคุณทศพลก็เป็นได้
บ่แล้วเบิ่งได้ละสาวคอยเบิ่งคอยกดไลค์กดแชร์อันบ้านน้ำมงเฮ็ดออกอีกแล้วเราฮู้โลดไผได้ก่อนนะเราว่า <laughs> เพราะว่าเบิ่งในโทรศัพท์นี่เด้พี่น้อง
นี่เบิ่งซ่องมันอยู่ในเครือแล้วเด้งขึ้นมาโลด
ฮะ แม่นมันอยู่ในจุ่มจุ่มเดียวกันมันเด้งเด้งเด้งช่อง
คันเพิ่น สมมุติถ้าเบิ่งคลิปเฮ็ดคลิปเฮานี่คลิปเฮาก็เด้งขึ้นคลิปตัวนั้น
แม่น
นะก็ได้ใช้ได้
<laughs> เออเดี๋ยวข่อยมัดก็ได้ก็ได้ ไปโลดจ้ะน่ะเดี๋ยวเฮาสิมัดเองก็ได้
พนักเตะพนักงานเตะ พนักงานลกพนักงานหมัด
<laughs> เอ้าเขาผู้แห้งร้ายน่ะไปเตะเขา
กล้า
ไปโลดได้แล้วข่อยจักเองข่อยแล้ว
ตอกออกโลดเตะดอก
จัดการดอกดอนอันนี้
<laughs> เราจัดการตอนนี้แล้วเมื่อเลย
ดอนสโนนี่เฮ้ย
<laughs>
เดียว
ป้าโหลดได้เอ้ยจะสิตัดบ่
ตัดตอก มีดก็บ่เข้า
<laughs> มาจักตอกอยู่ให้หน้า คักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ตอก
ตอกมันสั่น เออน้องนาดเฮ็ดแล้วบุ้มบึ้มอยู่พี่น้อง เออเตะก็ได้น้องนาดก็ได้ โอ้ ใครแต่มันบดนี่แล้ว ถ้ามาบดแล้วพอแห้ง
รถกันหนาวโพด
หนาวเลย
โลกาที่
หนาวโพดน้องนาดว่าเอาเตะ น่าน เป็นผู้สาวเวียดน้อยบ่ แม่นอยู่ <laughs> หน้าขาวเปิ้นเวิ้นอยู่
ตาเต้นแน่ๆ
โอ้ เอากำน้อยๆ กำน้อยๆ เตะกำใหญ่บ่ได้ เออ ส่ำกำหนึ่ง
บรรยากาศเย็นๆ ตกล็อก
ลงแล้วบ่
เทวดาเปิดแอร์แล้ว
แน่ เทวดาอันปล่อยฝนใหม่แล้วนะ ตกแล้วนี่
เทวดาเปิดแอร์มา
บ่ มันตกแล้วตอนนี้นะ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปคล้องแล้วเลย อย่าละ มื้อซืนนี่แล้ววะ เออ กองไว้ เออ จะได้เตะแล้ว ปวดแอวอยู่บ่ เออ ไปมัดก้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ฝนปล่อยๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ คอมเมนต์เด้อ ที่เข้ามารับชมคลิป ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ป้าลุง ลาแล้ว บรรยากาศดีแฮง บ่าวดาว
ฮะ ยัง พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม โอ้ อากาศคือบ่ดียามแลงๆ วะ ยอดเด้ คือบ่ดีตั้งแต่ตอนลงมาแต่อีกเลย